สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่อำนาจอีกแล้ว
Deep within,
ครับผมกับที่ดิน
here we go. But somehow I'm caught in the middle.
273 ตารางวานะครับ ผมซอยรามอินทรา 19 แยก
Is this the end before we've even begun?
5 นั่นเองครับผม นี่ครับ
Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless.
อันนี้ก็คือ ซอยรามอินทรา 19 แยก 5 นะครับผม
Reaching for
เข้าจากถนนรามอินทรามา
our moments miles above. I just need one.
ใกล้ รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ประมาณ
Diving in
500 เมตรเท่านั้นเองครับผม ใกล้ตลาดรามอินทราห้างบิ๊กซีรามอินทรานะครับผมห้างเดอะแจ๊สถนนลาดปลาเค้านะครับผม
all this endless space. Falling stars, but still I see you, sweet escape, a lovely start.
สนามมวยลุม พินีสนามกอล์ฟทบนะครับผมแล้วก็ เซ็นทรัลรามอินทรานั่นเองครับ
But letting go's the hardest part.
ผมห่างจาก รถไฟฟ้าสายสีเขียว ที่เปิดใช้แล้วนะครับผมก็
Swimming in this deep,
ประมาณ 2 กม.
deep blue.
ครับผมสำนักงานเขตบางเขนก็ประมาณ 2 กม.นะครับ นี่นะครับก็เป็นที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ ทำเลดีนะครับ บรรยากาศเงียบดี น่าซื้อไว้ปลูกบ้านทำสำนักงานออฟฟิศได้นะครับ
Hold my breath,
ถนนก็กว้าง 6 เมตรนะครับ ผม
looking up. Life moves in ways it keeps changing.
แต่หญ้าจะขึ้น คลุมๆนิดหนึ่งครับผม
Catch a glimpse
นี่นะครับเป็นแปลงที่ดินหน้ากว้างตรงนี้ก็
of what was you and me.
ประมาณ
It's gone again.
เกือบ 39 เมตรนะครับ กว้างติดถนนตรงนี้นะครับ
Sinking in, back on the shore.
นี่ครับ ลึกก็
One foot in front of the other.
ตามกำแพงโน้นเข้าไปนะครับ ก็จะมีบ้านอยู่ข้างใน
Close my eyes
ข้างหลังก็มีกำแพงนะครับ
and feel you hold my hand just like you used to back then.
แปลงนี้ก็ ล้อมรอบด้วยกำแพงทั้งหมดนะครับผม นี่นะครับทางเข้ามาสนใจก็ติดต่อพี่อำนาจได้นะครับผม
These hopes dance high like sparks before they go out.
นี่นะครับ ก็เป็นซอยรามอินทรา
But in that second, you're still mine.
19 แยก 5 นะครับผม ตอนนี้วิ่งมาก็ถนนตรงนี้กว้าง 6 เมตรนะครับ แต่ว่าเขาจะปลูกหญ้าคลุมๆนิด ตรงนี้ก็เป็นซอยรามอินทรานะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นซอยรามอินทรา 19 นะครับผม โน่นมองเห็นอยู่ก็จะเป็นถนนรามอินทรานะครับ ตรงโน้นนะครับ เป็นถนนรามอินทราที่มองเห็นนะครับ รถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ
The hardest part.